น้ำไม่มีหน้าหน้าแล้งอ่ะ เออหน้าแล้งอ่ะ น้ำไม่มีเขาก็มานอนเขาก็หากันหมอหนุ่มไปไหนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่แกก็ไปนอนอยู่ไอ้ ในห้วยไงมันเป็นป่าไผ่เป็นอะไรอย่างเงี้ย ป่าไผ่มันก็คุมอยู่ นะคุณเดวิดนะครับ แม้แต่ตลกอีตอนนี้สินะธนันตลกอีตอนที่ไอ้พวกมันกระโดดงับกันเนี่ย <laughs> กระโดดงับเรื่องเรื่องที่ว่าจะไปบุกสวนหวายเนี่ยนะจะไปนอนที่สวนหวายเนี่ยโอ้ยจะไปแจ้งความจะไปถอนประกันมั่งอะไรมั่งโอ้ยมันก็พูดไปเนาะเออ โอ้ยนะ เออมัน เขาจะไปนอนทำไมนะเขาก็พูดเล่นไปกันไอ้นี่มันเป็นทึกทักเป็นเรื่องจริงไป เที่ยวสนุกไหมเหรอมันไม่สนุกหรอกนะครับ มันไม่ใช่เที่ยวนะเขาเรียกว่าไปไปผจญภัยอ่ะเอางี้ดีกว่า เอาไม่ใช่เรียกว่าเที่ยวนะครับ ไปผจญภัย คุณวิภานะครับสวัสดีครับผมนะ คุณอัมพาด้วยนะแอดอัมพานะครับจากเชียงรายเนาะ นี่แหละนะครับ เอฟ ซี ก็เป็นประสบการณ์โอ้ปวดหลังอยู่เลยนะครับ กลัวจน ขึ้นสมอง ใครจะบ้าไปทำแบบนั้นใช่ครับผม ข่มขู่ก็ใหญ่ออกมาข่มขู่ออกมากระโดดงับคอนเทนต์กันใหญ่เลย <laughs> โอ้ยอยากจะหัวเราะเหลือเกินเนี่ยนะ เออเขาพูดเล่นนะเออไอ้พวกนี้ทึกทักว่าเป็นเรื่องจริงไงโอ้ยดิ้นกันใหญ่กระโดดโอ้ย โอ้โหเอาเป็นเอาตายทึกทักเรื่องเรื่องเป็นเรื่องตายกันเลย เอฟ ซี นะโอ้ยมันก็เกินไป เดินขึ้นจนได้ก็อยากจะลองนะคือมันก็ค่อยๆขึ้นนั่นแหละนะครับมันอาจจะขึ้นไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ก็ขึ้นอ่ะอยากจะลองครั้งหนึ่งไงเพราะแอดไม่เคยขึ้นไปข้างบนเลยว่าอยากจะไปดูว่ามันเป็นยังไงเป็นแบบไหนอยากจะดู เออ ก็ได้เห็นนั่นแหละ คือสายสืบที่โดนส่งมา ดูลึกลับนะปุ๊บปุ๊บโพโพอ่ะคุณอปอสวัสดีครับผม อ่า แต่ยังว่าแหละนะครับ เอฟ ซี มันทุกอย่างมันต้องลองมันต้องทำหมดแหละนะครับอืม แหมกระโดดงับกันหาคอนเทนต์เล่นกันโอ้ย <laughs> เออนะได้คอนเทนต์หนึ่งเขาก็ส่งคอนเทนต์ให้ครั้งเดียวในเล่นกันได้ทั้งวันนะเล่นได้ทั้งวันเนี่ยคอนเทนต์เนี่ยนะเออ คอนเทนต์บุกป่าหวายเนี่ยนะเออโอ้ยตกใจ นะ เอาทึกทักเอาไปเรื่องนู้นเรื่องจริงโอ้โหออกมากัน ออกมากันให้เซ็งแซ่นะโอ้ยตายแล้วนะครับไอ้พวกนี้นะพูดไงต้มฟักร้อนๆนะ เอฟ ซี นะ เออต้มฟักร้อนๆอ่ะแล้วโยนเนี่ยโอ้ยกระโดดงับเป็นไงให้ฟันร่วงเลยนะ <laughs> เออกระโดดงับนี่ร้อนๆนะกระโดดงับฟันร่วงหมดแหละ อืม ใช่ครับผมมันโอ้โหแอดคุยหมดหมดแล้วมันไม่มีอะไรแกคุยเล่นของแกนะครับไม่มีไม่มีแรงกดดันจากไหนไม่มีใครมันก็บอกว่าอ่าแอดมินแอดมินไปกดดันหรือเปล่าแอดมินเข้าช่องโน้นออกช่องนี้นะเพื่อไปกดดันช่างใหญ่ให้ทำแบบนี้ทำจะไปทำอะไรอันนี้ก็พูดเล่นนะ มันไม่รู้หรือไงมันพูดเล่นนะครับ รีบงับเลยใช่ครับผมลุงก็โยนคอนเทนต์ให้เฉยๆเขาไม่ได้มีอะไรเลย <laughs> เออมันก็โอ้ยกระโดดงับกันคุบฟับคุบฟับนะโอ้ยอยากจะโยนฟักร้อนๆให้จังเลยกระโดดงับให้ฟันร่วงให้หมดเลย มันต้องทำอย่างนั้นนะเอาจริงๆเนี่ยแกก็พูดเล่นไปอย่างนั้นแหละโอ้ แล้วแล้วแกเล่าให้ฟัง เอฟ ซี นะแกเล่าให้ฟังนะครับ แกบอกว่าตอนที่ ก่อนวันน้องหายวันหนึ่งหรือยังไงเนี่ยไม่แน่ใจนะ เอ่อมันมีเกิดอาเพศนะครับเกิดอาเพศก็คือฟ้าผ่า ยังเห็นเลยแกยังชี้ให้ดูเลยต้นเบลเลอร์เลยนะ ฟ้าผ่านะครับ แล้วกิ่งมันหักลงมาแล้วไปฟาดไปฟาดไอ้ไปฟาดไอ้ท่อน้ำท่อน้ำที่แกไปซ่อม นะ วันเกิดเหตุที่แกไปซ่อมไง นั่นแหละ เออเขาบอกว่ามันไม่เคยเกิดมาแบบนี้เลยฟ้าผ่าต้นไม้ตรงนั้นอ่ะก่อนอ่ารู้สึกว่าจะเป็นตรงทางขึ้นวัด มันมันเลย ก็คือตรงทางขึ้นวัดไอ้ ศาลาทางขึ้นศาลา เออทางตรงนั้นขึ้นไป มันจะ นั่นแหละ ฟ้ามันผ่าเปี้ยงลงมาแล้วก็กิ่งมันจะขาดลงมาแล้วก็ไปฟาดกับท่อน้ำ ท่อน้ำที่อยู่ข้างๆที่เดินมาให้ให้ชาวบ้านเขาให้ชาวบ้านเขาใช้ แล้วมันก็แตกช่างใหญ่ก็เลยไปทำให้ ที่บอกว่าอ่าบอกว่าจะไปทำแก้ซ่อมท่อน้ำท่อน้ำอ่ะจริงๆอ่ะเป็นท่อน้ำตรงนี้ นะฟาดไปนะครับจะเป็นท่อน้ำตรงนี้ไม่ใช่เป็นอีกที่หนึ่ง อีกที่หนึ่งเป็นของหมู่บ้านโทนบุญอ่ะอันนั้นไม่ใช่นะแล้วพวกนั้นก็จะโยงไปทางหมู่บ้านโทนบุญอันนั้นเขาไม่ได้ใช้แล้วตอนเอ่อน้ำน้ำตรงนั้นเขาไม่ได้ใช้แล้วเป็นเป็นที่เลี้ยงควายเลี้ยงอะไรเขาเลิกใช้ไปแล้วตรงนั้นน่ะแต่อันนี้เขาใช้อยู่ แอดไม่แน่ใจว่าเป็นเหล็กหรือเปล่านะแต่แกบอกว่าแกเล่าให้ฟังเลยวันนี้แกเล่าให้ฟังเลย แกบอกเนี่ยแหละ ไอ้ตรงเนี้ยที่แกไปซ่อมท่อน้ำอยู่ อ่าแล้วแล้วคนก็พยายามโยงไปถึงไอ้ทางหมู่บ้านทวนบุญว่าแกจะไปซ่อมตรงนู้นเขาให้จะจะชวนไปตรงนู้นอย่างเดียวอ่ะ มีการบิดเบือนไง เขาเรียกว่ามีการบิดเบือน เอฟ ซี ซ่อมท่อน้ำอ่ะใช่ไหมแกก็ต้องพามาตรงนี้อย่างเดียวเพราะว่าแกซ่อมตรงนี้ แต่ แต่นักข่าวเขาบอกเอ้ามันไม่ใช่ตรงนู้นเหรอโอ๊ยจะไปใช่ยังไงก็แกไม่ได้ไปตรงนู้นแกจะไปทำไมใช่ไหมมันคนละหมู่บ้านกัน หมู่บ้านนะที่เขาใช้น่ะ เขาใช้อยู่ที่หมู่บ้าน ควนบุญควนสูงนี่แหละ นะครับ หมู่บ้านตรงนู้นไม่เกี่ยวกัน หมู่บ้านควนบุญก็ก็ของควนบุญไปแต่เขาไม่ได้ใช้แล้วนะหมู่บ้านเขาเลิกใช้ท่อตรงนั้นแล้วไม่ได้เกี่ยวกันแต่เขาก็พาไปดูตรงนู้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขาไปดูแต่จริงๆแกซ่อมตรงนี้ตรงวัดนี่ ก็ฟ้ามันผ่าแล้วมันมาโดนท่อน้ำแตกนะครับแกก็เลยต้องไปปิดน้ำข้างบนน่ะ เลยเลยศาลาขึ้นไปน่ะแกบอกว่ามันมีแท้งน้ำอยู่นะต้องปิดน้ำตรงนั้นก่อนถึงจะซ่อมได้แกก็มาทำวันนั้นน่ะ วันที่เกิดเหตุอ่ะแกก็งงแกก็ยังบอกว่างงเลยมาบอกว่าแกพูดได้ยังไง เอาตรงไหนมาพูดว่าเกือบจะไม่ได้มารับพระ เอ่อเพราะว่าน้องหาย <laughs> แกงงตรงนี้เลย <laughs> เออแกงงตรงนี้อ่ะ เออแกงงไหม เรื่องเนี้ย เออนะ เอฟ ซี ก็ดูเอาแล้วกันนะ อืมเราก็เห็นอะไรหลายๆอย่าง มันงับ โยนคอนเทนต์นะ ใช่ครับผมมันมันมันมาข้างล่างตอนแรกมันเป็นท่อเหล็กข้างๆถูกไหมล่ะท่อเหล็กนะแอดก็เห็นแต่ว่ามันลงมาข้างๆเนี่ยแอดไม่รู้ว่ามันเป็นท่อเหล็กอยู่หรือเปล่า เออ ใช่ไหมช่างดำพาไปดูใช่แต่อันนั้นไม่ใช่ช่างใหญ่เขาไม่ได้ไปซ่อมตรงนี้ที่นู่นมันคนละที่กันที่เขาซ่อมตรงนี้ เออเพราะว่ามันเป็นของหมู่บ้านที่นี่ที่เขาใช้กันไง ที่เขาใช้กันใช้น้ำกันน่ะเขาก็ไปซ่อมที่นี่ไงที่บอกว่าแกไปซ่อมท่อน้ำท่อน้ำมันน่ะก็ตรงนี้ เออแล้วเขาก็จะโยงไปนู่นน่ะ <laughs> มันคนละที่คนละหมู่บ้านกันไปเกี่ยวทำไมนะมันไม่เกี่ยว เออคุณรับผิดชอบหมู่บ้านคุณคุณก็ซ่อมสิมันไม่เกี่ยวกับทางนี้ ไม่เข้าใจนะ ขอตัวก่อนนะไปอาบน้ำได้เลยครับผมนะครับขอบคุณมากครับผม กดให้แล้วนะครับขอบคุณมากครับผม นะ มันคนละส่วนคนละที่คนละทางอ่ะ เอฟ ซี มันก็โยงไปเอ๊ะก็ไม่เข้าใจเลย อืม อะไรที่มันไม่ถูกนะมันก็คือไม่ถูกอ่ะ เออพอไปถามมากๆก็หาว่า ช่างใหญ่เขาไปข่มขู่ <laughs> เออเขาไปบอกว่าจำอะไรได้หรือเปล่ายังไงนะครับเออ นะ มันมันมั่วแอดบอกได้เลยว่ามั่วมากอ่ะนะไม่รู้จะพูดยังไงเขาว่ามั่วดีกว่าเออ มั่วคำพูดอ่ะมันก็เลยทำให้เชื่อมโยงอะไรเชื่อมโยงกันไปเนี่ย เออ แกก็ไปถามว่าแน่ เขาพูดเมื่อไหร่ยังไงเนี่ยคือบางทีก็จำคำพูดตัวเองไม่ได้ อืม เห็นอยู่ใช่ไหม สถานที่อะไรที่อยู่แนวเดียวกันกับภูเหล็กไฟ เลยพยายาม ใช่ไหมพยายามจะให้เห็นได้ ก็นั่นน่ะสิมันไม่ใช่ไงนะธนานมันคนละที่กันไอ้ตรงนู้นนะเขาบอกว่ามันเป็น ที่เลี้ยงควายที่อะไรมันกินไม่ได้มันใช้ไม่ได้แล้วแล้วเขาก็เลิกใช้ไปนานแล้วเขาว่างั้น ไอ้ไอ้ตรงนู้นนะนะที่เขาพากันไปดูมันไม่เกี่ยว <laughs> ไอ้ตรงนี้มันที่ตรงนี้ที่เขาที่เขามาซ่อมกันตรงนี้เท่านั้นเลยเออไม่เกี่ยวอันนี้ก็แกก็พูดให้ฟังอยู่ ว่าเขามาซ่อมก็ซ่อมตรงนี้ คือทุกคนเขาเป็นเป็นคนยืนยันได้อะนะเขาก็มากันอยู่คนสองคนหรือไงมาช่วยกันทำอ่ะ อ่า ก็มีพยานนะครับมีพยานอยู่ เพราะแกก็ดูแลนั่นแหละแกก็เป็นเหมือนกับ อะไรนะเป็นที่ปรึกษานะแกก็คอยช่วยชาวบ้านช่วยทำนู่นทำนี่อยู่แล้ว แต่ก็ชอบบิดเบือนนะครับไม่รู้ว่าใครโยงเอาไปทำทางนู้นก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันคนละที่กัน เอฟ ซี ไหนก็ไม่เข้าใจแหละ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่แกก็ซ่อมอยู่ตรงนี้นะซ่อมตรงนี้แล้วมันก็จะแตกถัดลงไปอีกหน่อยก็จะแตกนะครับแตกที่แกก็ไปซ่อมอยู่ตรงนี้แหละบริเวณนี้แหละ ที่วัดเนี้ยที่เดียวที่เดียวอ่ะไม่มีที่อื่น วัดนี้เท่านั้นนะ คือถ้าแกอธิบายนะมันเห็นภาพมันชัดเจนนะ น่าจะใช่นะเออน่าจะใช่นะไอ้ก็ลืมลืมชื่อเขาไปช่วยกันซ่อมเนี่ยเขาก็เป็นเป็นพยานให้ได้ อ่า เถียงนาถูกต้องครับไปทางไปทางเถียงนาเนี่ยแต่ว่า อ่าเถียงนาเขาจะเขาจะเบี่ยงขวา เออเขาจะเบี่ยงขวาแต่ของเราต้องออกซ้ายเพื่อจะขึ้นวัดไงขึ้นศาลาวัด อ่ามันไปคนละทางกัน อ่าของทางของเขาเนี่ยเขาจะเบี่ยงขวาออกไปนะที่ที่นางเขาก็แถวแถววัดนั่นแหละเลยไปหน่อย นะครับแต่ว่าทางทางเนี้ยเขาจะเบี่ยงซ้ายคือเอียงซ้ายแล้วก็ขึ้นวัดเลย อ่า แล้วเขาเคยพูดว่าสมัยตอนตอนแรกๆนะ เขาเคยพูดว่าจะให้ช่างใหญ่เนี่ย อ่าตอนที่เกิดเรื่องอะไรแล้วเนี่ยเขาจะให้ช่างใหญ่เนี่ยอ่าช่วยช่วยทำทางเดินนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่ไอ้ตรงเนี้ยนะ ตั้งแต่อ่า ศาลาตรงนั้นขึ้นไปจนถึงไอ้ข้างบนเลยจะให้ช่วยทำแอดแกยังบอกอุ้ยมันไกลนะเป็นกิโลเลยนะ เออ เออเป็นกิโลเลย เขาก็เลยช่างใหญ่เขาเลยบอกว่าเขายังไม่ไม่อยากทำเพราะอะไรล่ะ ชาวบ้านเขาไม่สามัคคี เออเออ ยังไม่สามัคคีกันเขาก็เลยไม่อยากทำเพราะว่างั้นไม่อยากจะทำ เออถ้าเขาทำก็ต้องก็ต้องมามาช่วยกันทำ ทำบันไดอ่ะบันไดขึ้นไปข้างบนอ่ะเพื่อจะได้คนเดินขึ้นไปอะไรเงี้ยมันจะได้สะดวกใช่ไหมทำเป็นบันไดอ่ะมันจะได้ไม่ลื่นหรืออะไรอย่างเงี้ย ขึ้นไป มันก็จะทางเดินดีไงแต่คราวเนี้ย เขายังไม่ทำเขาบอกว่าเขาไม่ทำหรอกเพราะว่า เขายังไม่สามัคคีกันเลย <laughs> เขาว่างั้นแล้วยิ่งผู้นำชุมชนเนี่ย เป็นประเภทนี้ด้วยนะครับก็เลยก็เลยยังก่อนนะครับ รอรอก่อนนะ มันมันขึ้นอยู่ว่าตอนนี้มันมีการแตกแยกกันเป็นฝักเป็นฝ่ายไง เอฟ ซี นะครับเป็นฝักเป็นฝ่ายเขาเลยยังไม่เอานะ อ่า มันมันเป็นอย่างนั้น เพราะเพราะว่าแกก็พูดให้ฟังแบบนี้เนาะพูดให้ฟังแบบนี้ก็คือ ตอนแรกอ่ะคือเขาอยากจะให้ทำแต่คราวนี้เขายังไม่ทำเขาพูดอย่างนี้ เราก็รู้อยู่แล้วว่าที่นี่เขาเป็นยังไงใช่ไหมล่ะที่นี่เขาเป็นแบบไหนยังไงเราก็รู้อยู่แล้ว อืม ใช่เขาไม่อยากมีปัญหาถูกต้องเขาไม่อยากมีปัญหาเขาก็เลยเฉยๆไม่อยากจะทำอะไรมากมายเขาก็อยู่เฉยๆแค่แค่นั้นนะ ก็ให้ เรื่องราวมันผ่านไปนะ ให้มันผ่านไปก่อน ค่อยว่ากันนะ